สวัสดีค่ะนาการค่ะ แล้ววันนี้นะคะนาการไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่ว่าอยู่กับพี่แจ็คนะคะ Sales Supervisor ค่ะ จาก B Auto House ค่ะ
สวัสดีครับ ผมแจ็คครับผม
ค่ะในช่วงของ Auto Review นะคะ by B Auto House ค่ะ วันนี้นะคะเป็นตอนของ Porsche Macan ค่ะ รถที่สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราสองคนนะคะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปชมทุกซอกทุกมุมค่ะ
ไปครับ เชิญชมกันเลยครับผม จริงๆ รุ่นนี้เนี่ยครับผมน้องนาการครับอ่านออกเสียงว่า Porsche Macan ครับผมเป็นรถ SUV ที่ขนาดกระทัดรัดไซส์เขาไม่ใหญ่จนเกินไปและไม่เล็กจนเกินไปนะครับผมเป็นรถที่ขับสนุกลุกนั่งสบายครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตไปดูส่วนอื่นๆได้ไหมคะว่าเขาสวยยังไงบ้าง
ได้เลย งั้นขอไล่ออปชันให้คุณผู้ชมฟังนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับน้องนาการครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยที่ไฟหน้าตัว PDLS Plus ตัวนี้ที่เป็นไฟระบบส่องแสงอัจฉริยะของตัว Porsche เขานะครับ เรียกว่า PDLS Plus แล้วก็มาด้านหน้านะครับผมก็จะเป็น Exterior High Gloss นะครับผมสร้างความดุดัน แล้วก็จะทำให้รถเนี่ยดูสวยเพิ่มมากขึ้น ถัดมาด้านนี้นิดนึงครับน้องนาการครับผมจะเป็นล้อแม็กMacan แม็ก 20 นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นออปชันพิเศษเหมือนกัน แล้วเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับน้องนาการครับผมด้านหลังเนี่ยเราก็เอาท่อเป็นตัดลมดำมาด้วย
ค่ะ
ค่อนข้างสวยและดุดันมากเลยครับผมสำหรับตัว Porsche Macan ตัวนี้ ทีนี้เราจะมาต่อกันที่ตัวออปชันครับน้องนาการครับอย่างที่พี่บอกแล้วว่าข้างนอกเนี่ยดูว้าวมากๆเลย แล้วเรามาดูกันภายในว่ามันเท่ขนาดไหน เริ่มต้นกันที่ตัวพวงมาลัยครับผมตัวเนี้ยจะเป็นพวงมาลัยตัว
ค่ะ
GT Sport ครับน้องนาการภายในเนี่ยตกแต่งตรงนี้เป็นลายไม้ด้วย piano black หลังคาเป็นหลังคาแก้วนะครับ panoramic roof สามารถเปิดออกได้ด้วยนะครับผม
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนของความปลอดภัยอีกหนึ่งเรื่องด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยครับผมก็จะเป็นกล้องหลังพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังเข้าไปแล้วเนี่ยครับผมก็จะเป็นกล้องหลังขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นออปชันความปลอดภัยที่ค่อนข้างครบครัน
ถ้าเกิดว่าวันนี้ตัดสินใจอยากจะได้ตัวของ Porsche Macan ราคาของเขาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
จริงๆต้องบอกน้องนาการนะครับว่าไม่แพงเลย5ล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะครับในราคาเริ่มต้นสำหรับตัวนี้5ล้านกว่าๆเนี่ยได้รถขนาดนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับผม
เฮ้ย เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทุกช่องทางการติดต่อของเราได้เลย Facebook Fanpage Instagram นะคะ Line แอดหรือแม้กระทั่งการยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามานะคะ
ครับผม
เอาเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข้อเสนอดีๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องรีบติดต่อเราเข้ามาค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่นะคะใน Auto Review ครั้งหน้าค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ